เอาใหม่เอาใหม่เมื่อวานนี่สวัสดีครับเดี๋ยวจะรีวิว รีวิวภาพ ตอนเช้านะครับหลังภาพในงานจะบอกภาษาอังกฤษเมื่อนี้บ่ได้ขอภาพใหม่ นี่ครับ อ่าทักหนุ่มหนุ่มน้อยทักหน่อยหนุ่มน้อยทักหน่อย อ่าอ่าลูกหลานหน่อย
ครับ
อืม
ขับก็บ่ได้เลี้ยวเบิ่งหมู่ เลี้ยวไปทางอื่น
อืม นี่ครับ
ไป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 
โอ้กำลังกินเนาะ
อืม นี่ครับ
มาเลย
ครับ
บ่เฒ่าเนาะ
หวังว่าจำกันได้ทุกคนนะครับ
ไอ้นี่
ฮะ
มาบ้านนี้รูปรอกว่าเก่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
<laughs> บรรยากาศตอนเช้านะครับหลัง หลังจากหันตอนเช้าอันนี้คือ
แล้ว
มาอีกแล้วแม่ครัว
จะเข้ากล้องเปิดหน้า
เปิดหน้าแม่จะเข้ากล้องนะ
คุณช่วยจะเข้ากล้อง
อ่าได้แล้วเดี๋ยวดังแล้วก็เลยโอ้เขาสิ
อันอันนั้นเป็นนางนางเอกแล้วเมื่อคืนนี้
อีกแล้วโอ้ยลูกฉันเห็นแล้วบ่
<laughs> หืม น้องไม้ นายน้องไม้พี่ <laughs> อ๋อ
น้องไม้นะเป่าจะแม่
อืม เมื่อเมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันตกนะเอื้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผักไหม
ไม่ต้องใจผ่าเขาจึงที่จำได้ อืมทักทายหน่อยสวัสดีครับมาทักทายกันทุกคน
ค่ะโอ้ค่ะค่ะได้ลูกหลานเนี่ยมาส่องมันอยู่
ไม่รู้เขาสบายดี อืม
เมื่อวานนี่สัตุมากินทาน
จังมาคุ้มไปกันมาเว้านำหมาสีแม่มัน
อันอีตาหาว่ามากิน
อันนี้ช่วงเช้านะครับบรรยากาศ แล้วก็อีกจุดจุดหนึ่งที่กำลัง สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ผู้ใหญ่
อืม
ผู้บ้านกินข้าว
อืม
นุ่มกว่าเก่าอีก
เห็นว่ารีบเขาเว่าเลยเรียกว่าเขาเห็นว่าเขาไปบัง
คนมียาดี
อันนี้ครับ
เราอีกสองปีแล้ว
อีกสองปีรับเงินคนแก่แล้ว
เราเหมือนรุ่นผมเลย แล้วหนุ่ม
อ่าสวัสดีครับ
เห็ดใจเห็ดใจ สมอง
หลังจากกินอาหารแล้วครับ มานั่งตากแดด อืม
แล้วเพื่อนใช่แล้วนี่
<laughs> นั่งตากแดดเด้มันหนาว สวัสดีครับนี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวจะหาคลิปปิด <laughs> ทำงาน อืม
กินมาได้เขาก็แย่ใส่หูดังอาหารโอ้แล้วแบบไล่ของคนบ่เห็นของเล่า
อันอันนั้นก็ ตายไอ้กาก็ตาย
โมหัวโมหัว
อานะบ่าว ปิดคลิปให้แน่ จะปิดคลิปแล้วนะครับสิปิดคลิปแล้วเด้อ ปิดคลิปอยู่ อย่าลืม ติดตามรับชมผาซาน ชาแนล
อืมภาษานบอกเขาภาษานวิลเลจ
โอเคนะครับ ปิดคลิปแค่นี้นะครับ
คลิปแล้ว